อย่างนี้เรียกผึ้งกินดอกตะคำขาวนะครับเป็นดอกไม้ใหญ่นะฮะ ก็ต้องมานั่งดูตัวนะครับ ไม่ต้องดูโดยตัวแบบนี้นะครับดูเป็นจุดรวมนะครับ ไม่งั้นเราจะดูไม่รู้เรื่องนะฮะว่ามันบินไปทางไหนนะครับ หอมนะครับดอกนี้ครับเหนียวครับ ออกช่วงช่วงเดือนนี้นะฮะ เยอะนะครับ ไทว่อนเลยนะฮะ การดูดูโดยรวมนะครับ โดยรวมแบบนี้นะฮะ ถ้าผึ้งบินก็จะบินออกไปนะครับ แต่ถ้าไปดูเป็นโรยเออลายตัวนะฮะ เป็นชั่วโมงก็ไม่เห็นนะครับ ดูดเอาน้ำหวานนะฮะอันนี้ไม่มีเกสรติดขานะครับ น้ำหวานโดยเฉพาะนะครับ โอเคครับไปต่อนะฮะเดี๋ยวผมจะนั่งดูแป๊บนะครับว่าบินไปทางไหน เมื่อกี้เจอหลังโรงเรียนนะครับ แต่ไม่เอานะฮะกลัวไปกวนเด็กนักเรียนนะครับ สอบโอเน็ตกันนะฮะวันนี้ ใหญ่นะครับหลังนี้ อยู่กับต้นมะม่วงนะฮะแค่นี้ผมถ่ายใต้นะครับ ขึ้นยังไม่ถึงนะฮะ ใหญ่มากมายตั้งแต่จะแก่นะครับ โอ้เต็มพอดีนะกำลังขาวแล้วครับใหญ่นะผมถ่ายตามขวาตามยาวนะฮะ เพราะผมล่วงไปแล้วครับมัวแต่ถ่ายนะครบเครื่องเลย มีควันนะผมต้องหา แห้งๆแถวนี้นะครับจุดนะฮะ ไม่งั้นโดนนะครับ โบกไปหน่อยแล้วนะครับ ผมต้องไปเอาคบมานะฮะ มีดติดกับคบครับผม มีความใหญ่นะครับ หัวน้ำฮะ หลังครับถอดหน่อยนะฮะแกนะครับ ขออนุญาตตีนะครับ โอ้โหงามโป้นฮะ ขออนุญาตตีก่อนครับผม ตามตัวมาเจอครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ อยู่ไม่สูงครับผม ครบผมหน่อยเดียวนะครับ ตรงนี้นะ